สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาไปชมพิธีทำขวัญนาคหนึ่งในประเพณีสำคัญของชาวไทย ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ก่อนชายหนุ่มจะเข้าสู่การอุปสมบท
การน้อมกราบพระรัตนตรัยเป็นการทำขวัญนาคเพื่อแสดงถึงความเคารพสิริมงคล ในการขอขมาตั้งใจในการที่จะนึกถึงพระรัตนตรัยพระธรรม และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บริสุทธิ์ในการเข้าสู่สมณเพศ
กราบสองกราบสามกราบเสร็จแล้วถือกรวยตุ้มพนมมือขึ้นไว้ น้อมจิตน้อมใจและลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามตั้งจิตตั้งใจอัญเชิญเทพยดาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้เข้ามาเป็นสักขีพยานคณะปรำพิธีแห่งนี้พนมมือเฉพาะเจ้านาคท่านเท่านั้นนะท่านอื่นไม่ต้องพนมมือนะ
สาธุ อุกา สา ข้าพเจ้าขอ น้อมกล่าวนมัสการพนมมือขึ้นเหนือเสียน สิโล โรดองค์เทพพยดา เจ้าทรงปรีเปรมปราโมทมโนสารสาระจำนง แห่งองค์บรมกษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดชอีกทั้งท้าวไทย เทเวศทั่วทิศา สาธุ ผลิตวานเมตังสเมตาปทานุ ตัง อาวิกิตจิตตา ปริตังพนัน ตุ สักเค กาเมจรูเป คิริสี คลาตาเต จันตลิเควิมาเน ทีเป รัตเทจักาเมตลุวนา ขหะเนเคหะวัตุมึงหิเกเต ภูมาจยัน ตุ เทวาชระรวิสเมยคะคันทัพนา คาติทันตา สันติเกยังมุนิวา รวจนังสาทโวเมสุนันตุ
ธรรมสวนการโรอะยัมพทันตา ธรรมสวนการโรอะยัมพทันตา ธรรมสวนการโร ร อายัมพทันตาข้าพเจ้าขอ อัญเชิญเทพยดาทั้งหลายเจ้า จงมาสู่ สโมสรจงมาประชุมช่วยที่พ่อนาคจะได้บวชเป็นพระภิกษุขอให้พ่อนาคจงตัดบ่วงให้ล่วงลุเสียจากกิเลสมารขอให้ข้ามคันธาขอบเขตสิวาโลกกว่าจะพ้นด้วยโอคาสงสารพ่อนาคเอ๋ยพระจงตัดห่วงบ่วงมารเสียในคราวครั้งนี้ เถิด
ไปเป็นขั้นตอนในพิธีการในการทำขวัญนาคคือการอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อมาแสดงความเป็นสักขีพยานเพื่อคุ้มครองพ่อนาคและสะท้อนถึงความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างพุทธศาสนาและความศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการทำพิธีทำขวัญนาคในวัฒนธรรมไทย
อินพรหมพระยม พระกาฬผู้ปรีชาชาญทุกแห่งทุกคน นายนิยบาลช่วยบันดาลดล ผ่านพ้นทุกโศกโรคภัย ท้าวเวสสุวรรณปัดเป่าสิ่งร้ายพระนเรศนารายณ์ขอจงได้ ลงมา
ต่อไปนะครับเป็นการทำขวัญพ่อนาคในการทำบายศรีสู่ขวัญมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลแก่พ่อนาคสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พ่อนาคก่อนที่จะเข้าสู่ บรรพชิตนะครับ
แม่เดี๋ยวลูบหลังให้ลูกนะลูบขึ้นตั้งแต่บั้นเอวถึงท้ายทอยนะเรียกเน่งชิงขวัญอวยชัยให้พรแก่ลูกขวัญเอ้ยขวัญมามาอยู่กับเนื้อกับตัวลูบหลังไปด้วยเรียกขวัญไปด้วยอวยชัยให้พรแก่ลูกไปด้วยเบาๆช้าๆลูบไปจนกว่าหมอจะบอกให้หยุดนะเรียนเชิญนะครับ
สี ประเสริฐเลิศล้ำข้าพเจ้าจะขอ อัญเชิญขวัญพนอเนืองมุนีนาถขวัญพ่อนาคเอ๋ยพระจงสุขสายญาติให้ยาวยืนขวัญพ่ออย่าลงไปเป็นอื่นนะเที่ยวสุขซ้อนไปในไพศรี
พุ่มพงพีและไพพานแดดดงกันดานอดาจะดามาจะนมาขวัญ เจ้านาคจงมา เอ้ยจงมาชมบายสี ซึ่งมีธูปเทียนทองนาคและเงินขวัญพ่อเอ๋ยอย่าระเหินเรากระงมไพรทั้งชนีในน้อยห้อยเกี่ยวกิ่งมาอยู่พี่ไรรามแน่นี่ก็จวนจะพบคำยำสนธยาทั้งมฤคีในพฤกษา ทั้งไกลพฤกและไกลสอนทั้งพี่โป่งพี่ป่าพากันสัญจรกระหึ่มหวนเอ่ยทั้งพี่ตะโมดอดครวนหน้าสะพึงกลัวยามขมุกขมัวกลางป่าชัดขวัญเจ้าเอ๋ ยอย่าได้หลงชมพนมพนัสในสิงคอนว่ามาเถิดมา ขวัญเจ้านาคจงมา ให้พระจงถือเอาผลศีลทานที่พ่อกระทำไว้ มาเป็นชั้นเขี้ยวขอเยียวยา จะได้ข้ามห่วงแห่งตัณหา ให้ถึงยังฝั่งฟ้า อันกล่าวแล้วนะพ่อนาค คือหนทางสู่พระนิพพาน ขวัญเจ้าเอ๋ย ขวัญเจ้านาค อย่าหานหัก ให้ใจหาย ขวัญเจ้าจงมา ให้ไวๆ ขวัญเจ้าจะได้ลงภัยพนา
ขั้นตอนต่อไปนะครับ คือการเบิกบายศรี การเบิกบายศรีเนี่ยนับว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนที่มีความสำคัญอย่างมากในการทำขวัญนาคนะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนการบอกกล่าว
พญานาคตนหนึ่งมี
การสื่อสารต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประรำพิธีเพื่อให้ทราบเพื่อให้อนุญาตในการทำพิธีให้ประสบความสำเร็จนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีความเชื่อว่าบายศรีนั้นเนี่ยเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างเจ้าพิธีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีการบวงสรวงเพื่อเป็นการเปิดทางให้พิธีนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลังจากที่มีการเปิดบายศรีแล้ว เจ้าพิธีกรรมเนี่ยจะมีการ เวียนเทียนรอบบายศรี โดยวัตถุประสงค์ของการเวียนเทียนเนี่ยเป็นการ เสริมสร้าง สิริมงคลให้แก่พ่อนาค แล้วก็เป็นการทำร้ายความไม่ดี ให้ออกไปจากประรำพิธีด้วยครับ โดยเราจะพาไปดูคลิปต่อไปครับ
รุ่งเช้าได้เวลาพระจงห่มผ้าไปโปรดสัตว์ อย่าได้เคลื่อนคลาดเว้นแต่อาพาธไปไม่ได้ บังสุกุลเล่าไซพ่อนาคอย่าได้เว้น พระจงปลงให้เห็นพระทุกขัง พระจงระวังข้อสิกขาทั้ง 227 ข้อนะพ่อนาค ข้อสิกขา 227 ข้อ มีอยู่ 4 ข้อหากพระภิกษุอาบัติก็จะขาดจากความเป็นพระ นั่นก็คือปาราชิกสี่ ปาราชิกสี่ข้อที่ 1 ห้ามเสพเมถุน ข้อที่ 2 ห้ามลักทรัพย์เกิน 1 บาทหรือ 5 มาสก ข้อที่ 3 ห้ามฆ่ามนุษย์ ข้อที่ 4 ห้ามพูดอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตัวตน ปาราชิกสี่ข้อนี้ หากพระภิกษุอาบัติก็จะขาดจากความเป็นพระ เพราะฉะนั้นพ่อนาคไปบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ ขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติพระธรรมวินัยโดยเคร่งครัด ต่อไปนี้จะเป็นพิธีการในการเบิกบายศรีแล้วก็เวียนเทียน คำกล่าวเวียนเทียนบางท่านอาจจะทราบคาถา บางท่านอาจจะไม่ทราบ เดี๋ยวผมจะบอกคาถาให้นะ เรามีแว่นเวียนเทียนอยู่ 3 แว่น เราจะเวียนกัน 3 รอบ คาถาที่เราจะกล่าวในช่วงเวียนเทียนเมื่อท่านรับแว่นที่ 1 ให้กล่าวคำว่า พุทธังชัยมังคลัง แล้วก็ส่งต่อ แว่นที่ 2 ธัมมังชัยมังคลัง แว่น 3 สังฆังชัยมังคลัง แล้วก็ส่ง จำได้ไหม พุทธังธัมมังสังฆังเราคล่องปากกันอยู่แล้วเนาะ เอาชัยมังคลังไปต่อแค่ 5 คำ เพราะฉะนั้นแว่นที่ 1 พุทธังชัยมังคลัง แว่น 2 ธัมมังชัยมังคลัง แว่น 3 สังฆังชัยมังคลัง ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยให้หายไป เหมือนดั่งไฟที่ไหม้เทียน ไม่ต้องกลัวลืม และให้หมออุทัยรัตน์บอกตลอดรายการนะครับ
คลันได้ เวลา มา เลิก โหรา ให้ เบิก ซึ่ง บายสี หยิบ เว้นขึ้นมาจุด อัก คีง ท้าวโกสี ให้ เวียน ซึ่งเทียน ชัย ญาติกา มา ล้อม เป็น วง จึงจุ เทียน เวียนส่ง เป็น วง ไป ดีดสี ตี เป่า เอยมาบรรเลง แล้วทำเป็นเพลง นางนาค เอยร้องส่ง ไป แว่นที่หนึ่งพุทธังชัยยะมังคลัง แว่นที่สองธัมมังชัยยะมังคลัง แว่นที่สามสังฆังชัยยะมังคลังนะคะ บายสี เงินที่มาวาง ช่างเขาของ บายสี ทอง วางเรียง เคียงกันนะ ฝีมือช่าง สัน เป็นชั้นชัด กระทัดรัด งามดี ไม่มีสอง ฉัน ฉัดจัด ใส่ ดอกไม้ กองล้วนแต่ ทอง ธรรมชาติ สะอาดตา น้ เอ๋ยน่ารัก เอิงเอ๋ยพัก พรหม มวลญาติล้อมเอิงเอ๋ยประชุมเชิญเอิงเอ๋ยเจริญควันนะ
ตอนนี้การเวียนเทียนก็ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เมื่อเสร็จจากการเวียนเทียนก็อย่าเพิ่งไปไหนกันนะพิธีการยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนที่เหลือก็จะให้นาคทั้งสองได้กล่าวขอขมาลาโทษกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี เอาละครับตอนนี้จะให้คุณหมออุทัยรัตน์เข้าโหและพวกเราช่วยกันหิวดังๆเพื่ออวยชัยให้พร อีกทีนะครับอีกทีดังๆเต็มที่เลย ครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับสาธุ ครับตอนนี้การเวียนเทียนก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับแต่ขั้นตอนเหลืออีกขั้นตอนเดียวเท่านั้นเนาะสำหรับขั้นตอนที่เหลือก็จะให้นาคทั้งสองได้กล่าวขอขมาลาโทษกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีอันเป็นมหามงคลครับ เดี๋ยวก็จะมีการถ่ายรูปกันอีกครั้งก็ได้เนาะกล้องเตรียมตัวไว้นะครับเตรียมไว้เดี๋ยวจัดสถานที่กันให้เหมาะเลยจะถ่ายตรงไหนเก็บภาพทรงจำนี้เข้าไว้
ให้เจ้านาคทั้งสองหันหน้าไปทางพ่อแม่ วางกรวยตุ้มไว้ข้างๆตัวเอง วางไว้ก่อน ถือพระครูใบสีไว้เหมือนเดิม สำหรับตอนนี้ จะให้เจ้านาคนั้นคืนพระครูใบสีให้กับบิดามารดา นาคจงสังวรด้วยความปลาบปลื้ม สิ่งไม่ดีขอให้เจ้านาคหลงลืมอย่าได้หยิบยืมอีกต่อไป นาคทำความหวังของพ่อแม่ให้สมหวัง พ่อแม่หวังไว้ก็คือมารู้ว่าเจ้าเกิดมาเป็นชาย ความหวังของท่านต้องการที่จะเลี้ยงดูบุตรชายคนนี้ให้ได้ดีที่สุด ต้องการที่จะส่งเสียบุตรชายคนนี้ให้เรียนดีที่สุด ต้องการให้บุตรชายคนนี้เป็นเด็กดีของครอบครัวและสังคม และหากบุตรชายของพ่อของแม่คนนี้มีอายุครบบวชหรือมีโอกาสได้บวชเมื่อไหร่ พ่อแม่ตั้งใจที่จะให้เจ้านั้นได้บวช แล้วเจ้าก็ไม่ได้ทำความผิดหวัง เจ้าได้อุทิศกายอุทิศใจบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ในครั้งนี้ สร้างความปลาบปลื้มปิติยินดีให้กับท่านเป็นยิ่งนัก พ่อแม่ดีใจที่สุดในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้บวชบุตรชายอันเป็นสุดที่รัก ขออนุโมทนา ในผลบุญครั้งยิ่งใหญ่ของเจ้านาคทั้งสองในครั้งนี้ด้วยนะครับ คืนพระครูเมสีนี้ให้กับพ่อแม่พ่อแม่รับไว้ที่วงแขนด้วยครับ นาคกราบไป3 ครั้งเลยลูกกราบแบมือแบบพระกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกราบเสร็จแล้วถือกรวยตุ้มไว้ ต่อไปนี้จะให้เจ้านาคขอเข้ามาลาโทษอีกสักครั้งอาจจะเคยล่วงเกินด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอโหสิกรรมให้กับเจ้านาคด้วยทุกท่านพนมมือกันขึ้นไว้เพื่อที่จะอโหสิกรรมให้กับเจ้านาคทั้งสองให้นาคนั้นตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันเชิญครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อบิดามารดา
ต่อบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้าน้าอา
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
รู้ไม่รู้ก็ดี
รู้ไม่รู้ก็ดี
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าด้วย
ซึ่งข้าพเจ้า
ซึ่งข้าพเจ้า
ขอกราบลา
จะขอกราบลา
อุปสมบท
อุปสมบท
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
หากท่านทั้งหลาย
หากท่านทั้งหลาย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว
ให้แก่ข้าพเจ้าแล้ว
ยกมือสาธุ
จงยกมือสาธุ
ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
ขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
สาธุมอบช่อดอกไม้ให้กับพ่อกับแม่พ่อแม่รับไว้ครับแล้วหนูกราบไปอีก3 ครั้งนะลูกนะนี่แหละพระในบ้านของเรากราบไป3 ครั้งกราบแบบพระเลยกราบเสร็จแล้วรับดอกไม้คืนมาเหมือนเดิมนะครับ และผ้าคลุมสีนี้เอาไว้หัวนอนหรือหิ้งพระนะพ่อนะ3 วันเอาไปตองไปลอยน้ำเอาผ้าเก็บไว้ นะครับเอาไปตองไปลอยน้ำเอาผ้าเก็บไว้นะครับ3 วันนะครับหลังจากนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เจ้านาคนั่งด้านหน้าทั้งสองเลยเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้เอาหมอนมาเดี๋ยวให้ญาติพี่น้องผูกข้อมือให้กับเจ้านาคกันนะครับให้ญาติพี่น้องผูกข้อมือเรียกเม่งชิงขวัญให้กับเจ้านาคกันใครมีสตางค์อาศัยไว้ในพานนาคจะได้เอาไว้ใช้ตอนบวชเป็นพระ พิธีแห่งกตกนาควันนี้ผมทศพลหิมพานต์อุทรัตน์ธัญการ หมอแปลกเชิญยิ้มและทีมงานคณะปี่พาทย์วันนี้มีสิ่งหนึ่งแสดงการตัวบกพร่องบัพพกราบประทานอภัยท่านด้วยการทำขวัญนาควันนี้เราเสร็จพิธีกันแล้วครับโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับโชคดีขอให้มีความสุขให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะฮะโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
ทำขวัญนาคจึงไม่เป็นเพียงขั้นตอนของการบวชแต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมไทยที่สะท้อนถึงความศรัทธาความกตัญญูและความสามัคคีของชุมชนที่ยังคงสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ทีมข่าวขอรายงานค่ะ